สาธุ พุทโธธัมโมสังโฆพุทธังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ นะชาลิติทุกคนนะครับนี่คือดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์สระแก้วนะครับดินแดนละลูกนะเขาเรียกว่าละลูกทุกคน วันนี้ครับนางรำมาเปิด แล้วคณะมาเปิดนะครับมาทำคอนเทนต์นะครับทุกคนดูครับก็นางรำมีหลายคนนะครับก็รำแต่ละคนแต่ละท่านแต่มารำกันนะครับ นะครับคุณผู้ชมละลุนะครับละลุนะครับ ละลุนะครับ ดินแดน อ่าดินแดน อันศักดิ์สิทธิ์นะครับดินแดนมหัศจรรย์ดินแดนมหัศจรรย์ทุกคนนะครับละลุนะครับทุกคนดูเอานะครับเมื่อกี้เลขเราได้แล้วนะครับ นี่เลขเดี๋ยวแอดจะให้ดูว่าเลขตัวไหนนะครับ
ทรัพย์พญานาค นิวัฒน์จัดให้อัญญามหาบารมี จุราพารวย อีสานนิว แล้วก็พ่อปู่ฤาษีตาไฟ อ่า
ขอกำลังใจด้วยครับท่านผู้ชมขอกำลังใจด้วยครับ
ณนาเดชนะครับจากลำพูน
ให้กับ ทีมนางรำบางคนก็มาจากภาคเหนือนะครับ อย่างแม่ครูปูเป้นะครับ ก็มาจากลำพูนเจ้าแล้วก็มากับหลาย ๆ ท่านนะครับ บางท่านเดินทางมาจาก จากภาคเหนือ
ความโหยัง
อัศจรรย์บารมี แต่ว่ามาจาก
ยอ ยังยัดสายิงนิ่งนกบารมี
ที่เกิดขึ้น กับภาพความ
นาเอ
มา
นาครา
นี่ก็ทุกคนดูลูกนะครับมัน เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้เลยครับ
พระเทวีเอกปฐม
นี่ครับ
บรมวงศาวรกายปทินทองพิธนงโป่งงอนดังพันให้เมตตา ว่าสัพพเทวดาทั้งสิบทิศาเป็นพระธงชัยว่าสัพพเทวดาทั้งสิบทิศาเป็นพระธงชัย บ่าวสักกาเทวี วิสุทธิเท วานงนารีศรีวิไลเหลื่อมลายวันพระจอมทันพระนางศรีนันทนบพบเพียงบาดาลสรัตองค์ทรงงามอารามสีพระนาภีขาวนวลวรกายหอมทวนทวนดังมวลบุพามารดาแห่งนาคทั้งปวงเด่นดวงพระไทยดาราไม่มันสัปดาห์ในพระยศหญิงเด่นดวงพระไทยดาราไม่มันสัปดาห์ในพระยศ ปานเทพดาจุติลงมาแปลงโตแต่งดีดาแมงทุกคนแห่งโมทนานาคานาคีทองคำสีปางตาลบารมีมหาทานสุขสรานเริงรมสิริชมกายาพิษเพียงพระลักษณา เห็นได้โลกธาตุพระชาตินาคีสันดีพระองค์เอกพระทรงชัยในห่วงวารีสวรรณชาติองค์นาคินีศรีวันทนังยังเติงกมล วิสุทธิเท วี นาคินีศรีปทุมมา นพระชายาธนาบดีศรีสุทโธ ปุย มิ่งมูรธา วังนาคินดินแดนพรมประกายโลกยกยศยอยิ่งทุกสิ่งสม ประนอทองตั้งตกแต่งแขนพายและสายสิญ ยกยอมิ่งคนิ่งนงนางพระสุรามพนางนาคีศรี ปทุม มา ต้องเตรียมตั้งตกแต่งนี่แล้วนี่แล้ว แม่นว่านาดนงนาคีนีไทยสองไทยเล่าทั่วแควนแห่แหนสักทา นะ เทื่อนี้ ฝูงข้ายินดีได้
เอาเราไปทำแม่ใบสีว่าเลขออกอะไรนะ อ่าแม่สวัสดีครับ เลขออกอะไรนะครับ เลขงวดมาที่นี่ได้เลขอะไรนะครับเมื่อกี้นี้
อ่า สี่สอง อะไรนะ สองสี่แปดค่ะเมื่อกี้เห็นแม่เขาบอกค่ะ
สองสี่แปด
<chuckles>
สองสี่แปดไม่เขียนลงดินให้นะครับแม่ใบสี นี่ทุกคนนะครับเลข สองสี่แปดที่นี่อ่านี่ครับ
หวยลาวหวยลาว
หวยลาวบ่
แมน
อ่า
อันนี้หวยลาวค่ะ
หวยลาวก็ว่าไปลาวก่อนต้องรีบลงให้ทันนะ สองสี่แปดคนหวยลาว
อ่าใคร ดวงใครก็แล้วแต่เนาะ
ใครมีดวงนะครับนี่
<chuckles>
แล้วแต่ความเชื่อ
เออ
หวยลาวดิ
ใช่
หวยลาว คนว่าหวยลาวเด้อทุกคนนะแม่นางรำ สัมผัสได้ปูให้หวยลาว
ก้อนหิน
เดี๋ยวก็เจอ ได้ ลูกแก้วอีก คนนี้ครับนี่ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ที่โผล่เห็นไหมคุณผู้ชมนะครับ นะครับดูนะครับ เป็นเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจริงๆครับละลูกนะครับอยู่ที่ นะครับกำลังรำอยู่นะครับเดี๋ยวสถานที่เดี๋ยวบอกอยู่สระอยู่สระแก้วนะครับทุกคน
นบบารมีพระผู้บาน ราสถานเรืองรอง
สีได้ชัยทานแจ้งแห่งสุรเสียงทานาคลวงพระเทวีสิริมายานาคีสุรสีนงนาดมาดแมงสมนามงามปทุมเทียมทันรัตนาเห็นนาพระจักโรในยนีทเกสมาลาหงจอมชยาเอกเข้าคันตสีเทวาสถิตยัง
น่าจะ ให้ ท่านผู้ชม ชมกัน รายการข้างหน้านะครับ เดี๋ยวขอ
นครบนพงภาษานารีนาคราชบรมนาคจา
ตกนะครับ และก็ นะครับ ขออภัยนะครับ ขอ
นารีนาคราชบรมนาถราชา
ติดตามได้ทาง แอป ฟ้านะครับช่องจำปาเจ็ดเก้านะ ใน
พระนั้นพุทธองค์ทรงเสด็จดาวดึงเทวโลก ยั่งสวงสวรรค์ดุสิตโปรดพม่านดานแก้ว ปวารณาวัดสาแล้วพบองค์ไตรมาสยุรยาตทรงเสด็จสู่เมืองมนุษย์โลก วรวงศ์พงศานาฝากฟังเวียงของเสพสลองสมมาบูซาสิงปที เป็นบั้งไฟพญานาคถวายพุทธบูชา อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแท้แล่นาพูดถวายแท้แล้ว ถวายไว้ในดวงประทีปนบบารมีนารีนาคราช ถวายไว้ ใน พระชาติองค์สัมมาสัมพุทธัสสะ กาวนาชินี กาสตรีเก สี โสมา กายวาจา จิตตา